สวัสดียังเป็นทางการอีกครั้งนะครับตอนนี้สินค้าถึงมือเพื่อนๆแล้วใช่ไหมครับลองเปิดกล่องดูครับว่าสินค้าครบไหมในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกเล่าวิธีการรับประทานสมุนไพรที่เพื่อนๆได้ไปให้เหมาะสมกับอาการโรคไข้ายเจ็บที่เพื่อนๆกาลังเป็นอยู่และนี่คือข้อมูลสมุนไพรที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาโรคที่เพื่อนๆกําลังเป็นอยู่อย่างเต็มสตรีมหรือเต็มรูปแบบเลยนะฮะซึ่งผมขอนิดนึงนะเพื่อนๆควรที่จะรับประทานอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยเนี่ยหเดือนเพื่อพิสูจน์ครับว่าวิธีการ การนี้เนี่ยได้ผลจริงหรือเปล่านะครับพิสูจน์ทราบไปเลยติดต่อกันอย่างน้อย1เดือนยงมิงเนี่ยเป็นยงเหิงอัดเม็ดนั่นแหละคุณสมบัติสรรพคุณก็จะเหมือนกับยงเหิงเลยการกินยงมิง1เม็ดเทียบเท่ากับการกินยงเหิง1แก้วแถมยังมีสมุนไพรอีก6ชนิดที่เข้ามาร่วมอยู่ในแคปซูลนี้นะครับวิธีการรับประทานยงหมิงเนี่ยในช่วง5-7วันแรกให้ทานวันละ2เม็ด แต่ไม่ใช่2เม็ดรพร้อมกันนะให้ทานเช้า1เม็ดก่อนนอน1เม็ดวิธีการรับประทานนะครับพอเพื่อนๆแกะออกมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแคปซูลแบบนี้นะฮะเพื่อนๆก็แกะแคปซูลออกมานะครับแล้วก็ถอดแคปซูลออกอ่าถอดแคปซูลออกเลยครับเราจะไม่กินแบบกลืนแคปซูลเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะทําให้มีปัญหาในเรื่องของการดูดซึมถ้าเกิดใครอยากจะรับประทานให้เห็นผลอย่างเห็นได้ชัดนะครับให้ถอดปอกแล้วกอกใส่ปากครับ กรอกใส่ปากแบบนี้แล้วอม เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยขมหรือเปล่าไม่ขมนะฮะรสชาติเหมือนยาอมมาแวงอมไว้สักประมาณนาทีถึง2นาทีหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆกินน้ําอุ่นตามเพื่อล้างปากก็ได้นะครับสาหรับใครที่ทําแบบนี้แล้วแคปซูลนี้อย่าทิ้งนะครับให้กลืนลงไปด้วยตอนช่วงเราล้างปากะครับให้กลืนลงไปด้วยเพราะแคปซูลนี้เนี่ยมันคือเจลาตินที่ทํามาจากปลามันจะเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายและตัวสีเขียวๆเ,เนี่ยมันคือคอโรฟิลทิ้งไปก็จะเสียดายให้กินแบบนี้นะครับ เช้ากับก่อนนอนในช่วงท้องว่างคือดีที่สุดพอพน้น7วันไปแล้วใครที่มีอาการป่วยหนักอาจจะเพิ่มเป็นสาก็คือเช้าเที่ยงแล้วก็ก่อนนอนแล้วก็ตามด้วยอาำอุ่น ของแสลงถ้าเกิดใครกินยาหมออยู่แล้วไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับขอเพียงให้มันห่างจากยาหมอเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงก็พออันนี้คือภาพของแสลงนะครับที่อย่าเพิ่งกินตามภายใน30นาทีนะตั้งแต่กินยาเข้าไปถ้าเกิดว่าพ้น30นาทีแล้วเราก็สามารถกินได้ตามปกติครับในช่วง5-7วันแรกเนี่ยเพื่อนๆอ,อาจจะมีอาการกระทุ้งพิษนิดหนึ่งนะอันนี้ไม่ใช่อาการแพ้ยาแต่มันเกิดจากที่ร่างกายเนี่ยเริ่มมีพลังในการต่อต้านโรคภัยไขย้เจ็บที่อยู่ในร่างกายของเรานะ กำลังจะขับออกมาทั้งขับของเสียขับสารพิษขาดสารตกค้างออกมาครับเราอาจจะพบอาการตึงๆหัวนิดนึงเพราะว่าระบบไหลเวียนของเลือดกาลังไหลเวียนได้ดีเลยถ้าเกิดใครมีสารพิษอยู่ในร่างกายมากๆยกตัวอย่างเช่นกินยาหมอมาแบบเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยเราอาจจะมีผดผื่นได้อาจจะมีการปัสสาวะหรืออุจจาระที่มีกลิ่นเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมสีอุจจาระอาจจะแปลกตาจากที่เราเห็นไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เป็นการขับล้างสารพิษของ ร่างกายตามธรรมชาติเมื่อพ้นภาวะกระทุงพิษเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวเบามากขึ้นมันคือการขับล้างสารพิษก่อนที่จะเข้าสู่ภาวะการฟื้นฟูตัวเองตามธรรมชาตินั่นเองตัวต่อมานะฮะน้ำมันงาสกัดเย็นนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเียจะรับประทานก่อนอาหารได้กินคู่กับโยงเหิงหรือยงมิงได้เลยนะฮะทานวันละ4เม็ดครับเช้า2เม็ด ก่อนนอน2เม็ดตัวต่อมานะครับไดอาบีพัทเจ้าตัวไดอาบีพัทเนี่ยเป็นวิตามินและเกลือแร่รวมจะต้องมีตัวนำพาในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายดังนั้นกินพร้อมอาหารจะดีที่สุดกินวันละ2เม็ดนะครับพร้อมอาหารมือนะ้อหนักอย่างเช่น ตอนมื้อเช้ากับมื้อเย็นหรืออาจจะเป็นมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นก็ได้จะดีที่สุดตัวต่อมานะครับสมุนไพรในเครือของภูคาาเจ้าตัวภูคาวเนี่ยจะมีอยู่2อย่างด้วยกันก็คืออย่างเม็ดกับอย่างน้ําเอาแบบเม็ดก่อนรับประทานครั้งละ1เม็ดก็คืออาจจะเช้าอย่างเดียวหรือเช้ากับก่อนนอนก็ได้ส่วนถ้าเป็นแบบน้ำนะฮะให้ทาน25ซีซี สองครั้งต่อวันเช้ากับก่อนนอนซึ่งเจ้าตัวภูคขาเนี่ยกินให้ครบ1เดือนแล้วก็เว้นไว้3เดือนเจ้าตัวภูคขานี้ไม่จําเป็นต้องกินทุกเดือนนะฮะหเดือนเว้น3เดือนแค่นี้สุขภาพของเราก็แข็งแรงแล้วครับตัวต่อมาครับไฟโตกรีนเจ้าตัวไฟโตกรีนเนี่ยเป็นการชงดื่มนะฮะเพิ่มไฟเบอร์อันนี้เนี่ยไม่ต้องกินทุกวันนะครับให้กิน1วันแล้วก็เว้นไป2วันใน1กล่องเนี่ยจะมีอยู่1 0บซองทานได้ประมาณ1เดือนแล้วให้กินก่อนนอนนะฮะเพื่อวันพรุ่งนี้เราจะได้ขับถ่ายได้โล่งมากขึ้นต ต่อมาครับตีผลาพัดเจ้าตัวตีผลาพัดนะฮะถ้าเกิดว่าใครแค่ท้องผูกเฉยๆให้กิน1เม็ดก่อนนอนกินแล้วนอนเลยนะไม่งั้นแล้วเราจะปวดท้องแล้วต้องขับถ่ายก่อนนอนอยเงี้ยมันไม่สนุกกินแล้วนอนเลยแต่ถ้าเกิดใครรู้ตัวว่าตัวเองธาตหนะักให้กิน2เม็ดซึ่งตัวนี้นะฮะถ้าเกิดใครยังไม่เคยกินหรือไม่เคยดีท็อกมาก่อนนะกินครั้งแรก เราจะถ่ายท้องแบบโอ้เหมือนท้องเสียเลยแล้วกลิ่นก็จะฉุนมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นการดีท็อกครับเอาของเสียออกจากร่างกายก่อนเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะฮะอันนี้ไม่ใช่ยาถ่ายมันเป็นสมุนไพรดีท็อกให้เพื่อนๆรับประทาน1ครั้งแล้วเว้นไปอีก2วันค่อยทานอีกหนึ่งครั้ง1กล่องเนี่ยจะมีอยู่30เม็ดด้วยกันก็จะทานได้ประมาณ2เดือนสาเดือนเลยนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ากินแล้วอาจจะมีอาการท้องเสียแต่ท้องเสียตรงนี้เนี่ยท้องเสียเสร็จปุ๊บ ท้องเราจะโล่งทันทีครับมันจะไม่มี after effect มันจะไม่มีการ กระอักกระอ่วนพะอ,อืดพะอ,อมกินข้าวไม่ลงอันนั้นคืออาการท้องเสียแต่ตัวเนี้ยเราจะได้อาการท้องโล่งแทนและนี่แหละครับคือวิธีการรับประทานแบบเบื้องต้นถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็ทักมาคุยกับผมได้เลยยินดีตอบทุกคําถามเลยนะฮะใครที่อยากจะได้คาปรึกษาพร้อมที่จะตอบพร้อมที่จะซัพพอร์ตเพื่อนๆนะฮะสำหรับใครที่รับประทานแล้วประทับใจรู้สึกอยากจะเฮ้ยทำกิจการนี้ได้ไหมยอยากจะขายสินค้าตัวนี้ได้ไหมผมก็รับสมัครตัวแทนจาน่าย อยู่เสมอนะครับตัวผมเองก็จะเป็นที่ปรึกษาถ้าเกิดเพื่อนๆมีรหัสสมาชิกของตัวเองอยู่แล้วเพื่อนๆเริ่มลงมือทําได้เลยนะฮะส่วนเรื่องของรายละเอียดของธุรกิจนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากได้ทักมาบอกผมว่าเอออยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการทําธุรกิจผมได้ทําข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะครับทานต่อเนื่องอย่างน้อยสักเดือนหนึ่งเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟูตัวเองและพิสูจน์ถึงผลลัพธ์ที่เราจะได้จากการทานสมุนไพรและอาหารเสริมของจอร์นคอยนะครับผมยินดีด้วยนะครับที่ เพื่อนๆตัดสินใจใช้สมุนไพรของจอรนคอยเรื่องราวต่อจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของเพื่อนๆนี่แหละถ้าใจเราสู้โรคภยัยแค่เจ็บที่เพื่อนๆเป็น,ปนมันก็มีความหวังที่จะดีขึ้นมันอยู่ที่ใจฮะผมเป็นกาลังใจให้นะครับลุยฮะ